เวทีแบบว่าใหญ่โตอลัง้การว่ามึม
โอ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะของละครกะเทยธรรมที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่ถึงปี แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าวันนี้จะได้มา on stage performance ในที่งาน Nine N ซึ่งงาน Nine N เรารู้สึกว่าเป็นงานที่แบบโอ้โหทรงเกียรติมากๆแล้วยิ่งได้รับการแสดงในช่วงโชว์สุดท้ายรวมถึงประกาศรางวัลคู่จิ้นมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกภาคภูมิใจมากๆเตรียมตัวเยอะมาก เตรียมตัวเยอะมาก
<laughs> อันนี้คือจะเข้าดราม่าใช่ไหมจะร้องไห้เหรอหรืออะไร
ชุดหนูเพิ่งแก้เสร็จเมื่อตอนทุ่มกว่าๆซาวเพิ่งทำเสร็จเมื่อตอนประมาณตี 3ตี
อืม
4งานหนูมีทุกวันแล้วที่สำคัญหนู cancel งานหลายตังมาเพื่องานนี้จริงๆ
เออ
จริงไหมคะพี่ดุจดิวจริงไหมคะพี่ดุจดิว
จริงๆ
จริง
อันจริงเรื่องจริงเลยค่ะหนู cancel งานยกงานหนึ่งงานเลยแล้วก็
จริงๆอะค่ะเหมือนจะพูดเล่นนะคะแต่จริงๆคือเรื่องจริงทุกอย่างเลยที่พูดมา
จริง เรื่องจริงเลยแต่ว่าโดยเพื่องานอย่างเงี้ยหนูว่า เงินก็ซื้อไม่ได้นะเวทีเนี้ย มีเงินสัก5 ล้าน10 ล้าน2 ล้านมาขอเขาขึ้นเวทีเขาจะให้เหรอ
เออ
เขาไม่ให้แต่วันนี้
<laughs>
ให้เหรอเอ้า ให้หรือไม่ให้แล้ววันนี้
ไม่ติดต่อมาก่อน
เอาละ ใช่
เดี๋ยวบอกเขาอีกทีให้
ให้เหรอ
ได้
เอาพลาดมาตลอด ซึ่งจึงไม่ยอม ซึ่งจะไม่คืออยากจะบอกว่าพอเรามางานอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเกียรติและประทับใจละครกะเทยธรรมได้มา X กับงานนายเอ็นน้องในวันนี้สุดๆแล้วแล้วก็ได้เอาตอนที่
โหสุด
peak ที่สุดคือตอนอดทนจนกว่าจะ land มาเล่นเลยแล้วก็เลยใส่
ๆอืม
award เข้าไปด้วย
อ่า
adapt จากงานเขามาเป็นงานเรา แล้วก็อดทนจนกว่าจะ
<laughs>
land award
เออ
แม่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอนาคตก็คือเราจะทำ award ของเราจริง
เหรอ
จะทำเหรอ <laughs>
ทำไหม
อะไรนะ
ทำไหม
จริงต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าณวันนี้เราก็ไม่คิดว่าละครกะเทยธรรมจะพาเราสองคนมาอยู่ในจุดนี้ได้
ฮะ
ถ้าอนาคตอะค่ะละครกะเทยธรรมแล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนนะคะให้การสนับสนุนเราจนเรามีงานกะเทยธรรมอวอร์ดจริงๆอะก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้นะคะก็ยินดีมากๆค่ะถ้ามีโอกาสที่จะได้ทำจริงๆอะไรนะ
แล้วเราจะเชิญพี่สื่อไปไหม เชิญพี่ไหม
ก็เขาบอก
เอา
สี่เชิญสี่
ต้องเชิญใช่ไหม
อยู่ แม่เขาบอกอยู่ว่าทะเลาะอะไรก็ได้แต่อย่าห้ามทะเลาะกับสื่อนะ
อ๋อ หนูท้อง
<laughs> เขายังไม่ได้ถาม
หนูท้อง พี่ไม่ถามหาพระเอกเลยเหรอว่าใคร
<laughs>
วันนี้ได้ร่วมงานกับฟรีนเบกกี
โอ้
้
โอ้
เป็นแบบว่าคู่จิ้นระดับ
อ่า
global
ค่ะ
เรายังไงคะ
คือต้องบอกว่า ตอนแรกอะเราเตรียมตัวมาคือเฟ้นหานักแสดงที่จะมาเล่นกับละครกะเทยธรรม
อืมค่ะ
ยากนะ เพราะว่าน้องๆหลายๆคู่เนี่ยอยากจะไปร่วมงานในการเป็นละครสั้นในแพลตฟอร์มแต่การมาเล่นสดเนี่ย ยากมาก
อืม
น้องหลายคู่ไม่กล้าเขาคิดว่าเราเก่ง
แต่จริงๆเราคือ
เราไม่เก่ง
เราตัดต่อเก่ง
เราตัดต่อเก่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องสองคนนี้มีความกล้าที่จะมาเล่นความกล้าอันดับหนึ่งเราให้เลยสองใจน้องมาน้องมีการซ้อมด้านหลังเวทีมีการ
อืม
blocking มีการพูดคุยและมีการนำเสนอมุกต่างๆ
ใช่มีการแชร์กันว่าจะเล่นอะไรกันดีบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เปิดโอกาสให้น้องอ่ะได้นำเสนอในสิ่งที่น้องอ่ะอยากจะนำเสนอไปเพราะเรารู้สึกว่าณซีนบนเวทีตรงนั้นน่ะอยากให้ทุกคนนะคะร่วมกันเป็นหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ทำให้ทุกคนสนุกที่สุด
แล้วน้องก็ทำผลงานออกมาได้น่ารัก
ค่ะ
เราก็มีหน้าที่ส่งให้น้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแต่เราหวังว่าวันนี้เราจะเป็นคู่จิ้นแห่งปีบ้างนะคะ
เออ อ่าจริงๆน้องเขาเป็นคู่จิ้นระดับ global เราสองคนก็เป็นคู่จิ้นแบบ Golden Retriever กัน
ไม่แต่ว่าในละครก็คือมีหลายตอนที่เป็นได้เสียกัน
อ่า
มีหลายตอนจะเป็น
เส้นจาง
เส้นจังกับพี่น้ำเงี้ยว
ใช
โมนาลิเซียจากกับปูลมเขาก็จะรักกันแต่ตอนนี้เขาแยกกันแล้ว
่ อ่า อ่า
เขาทะเลาะกันอยู่
อ่าจริง
ก็ อันเนี้ยอยากไปตามหาฝันไปทำงานในวงการ
เออ
อันนี้ก็เลยแต่คนเนี้ยไปมีผู้ชายคนใหม่เป็นนักศึกษาแพทย์แต่ตอนเนี้ยถ้าดูอะคือปูลมอะตอนแรกปีหนึ่งตอนนี้จบปีสี่แล้ว
เออ อืม
โมนาลิเซียกำลังไปฝึกงานอยู่
เออ เออแต่ในชีวิตจริงเราจิ้นกันนะ
เป็น
ไม่ได้หรอไม่ได้โอเคโอเค
พี่จะยังไงบ้างคะที่ พี่จะยังไงบ้างที่เวลาที่ดาราเป็นเล่นด้วยก็จะเป็นประเด็นสัมภาษณ์ในวงสัมภาษณ์ตลอด
โอ
จริง
เวลาแบบพี่ชม้
โด่งดังแม่ชมใคร
อะไรอย่างเงี้ย
คือต้องก่อนอื่นเลยคือต้องขอบคุณพี่ๆ
ไป
ดารานักแสดงหลายๆท่านที่ให้เกียรติเราทักไปหาใครหรือว่ายังไงไม่เคยปฏิเสธ แล้วก็หลายๆท่านก็ทักมาหาเองส่วนตัว
อืม
เราก็ยินดีมากเลยแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลหนูต้องขอโทษพี่ๆที่ยังไม่ได้เล่นกันอยู่เพราะว่า
ค่ะ
เราอยากจะจัดบทเนี้ยให้เหมาะกับคนคนนั้นคือมาแล้วต้องมีความรู้สึกสนุกสุขแล้วก็
อืม
จากที่ใครที่ดังอยู่แล้วให้ดังอีกใครปังแล้วให้ปังอีก
เออ เนาะ
อะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะจัดบทให้เหมาะสมกับพี่ๆแต่ละท่านแต่ละท่านแต่ละท่านซึ่งหลายท่านอยากจะบอกว่าบางคนนะพี่ๆบางคนถ่ายมากว่าจะได้คิว3เดือน
ค่ะ อืม
ถ่ายมาแล้ว4เดือนเนี่ยอยู่ในสต็อก7เดือนแล้วยังไม่ได้ on เลย
หรอ
ตอนนี้คือละครก็จะทำมีละคร on ไปจนถึงประมาณต้นกรกฎา
อ๋อ
ต้นกรกฎาแล้วพี่ก็มาถ่ายกันไว้หลายคนแล้วแล้วอะไรนะคะ ท้องค่ะท้
<laughs> เรื่องท้องเห
อง
แล้วแม่มดดำเมื่อไหร่ไปเล่นล่ะคะแม่มดอ่ะอ๋อ
รอ
MVP อ่ะ
เอาความจริงปะ
เออ
แม่มดดำ ตอนเคยคุยกันบนเครื่องบินว่าเดี๋ยวกูไปเล่นให้มึงนะแล้วพอถึงบ้านปุ๊บเราอยู่ในบ้านเราก็นอนเล่นอยู่เนาะอะไรเงี้ยที่บ้านแกอะไรเงี้ยว่าตกลงละครก็จะทำแม่ถ้าแม่ไปเล่นแม่ก็ต้องแคสนะ แม่ทำไงรู้ป่ะแม่ถีบพัง
<laughs>
แล้วหยอกแกถ้าแม่จะเข้ามาแม่ต้อง cast นะแม่ถ้าแม่ไม่ cast หนูก็แม่เล่นตั้งแต่นั้นมาไม่เคยเล่นอีกเลยไม่เคยมาอีกเลยหยอกกันแม่มดดำแต่วันหนึ่งมีโอกาสได้เห็นแน่นอนแล้วอยากจะบอกว่ายังมีอีกหลายๆคนที่รอเซอร์ไพรส์อยู่
อืม
ค่ะ
รอติดตามอดทนจนกว่าจะแลนสี่เพราะว่าอดทนจนกว่าจะแลนเป็นอะไรที่ทำยากมาก
อืม
ทำยากมากเพราะเครียดมาก เพราะทุกคนจะคาดหวังกับตอนนี้ อย่างเส้นจางเขาก็จะมีความอ้องของเขาเรื่องแม่หวีอย่างเงี้ยแม่หวีจะมีทั้งหมด5หวี
อืม
ต้องเล่าจักรวาลหวีก็คือแม่หวี แม่หวีชีวิตคนเรานะลูกยายหวีใต้ตาดำหวีหวีอยู่กับพี่ดาด้า เจหวีซาลอนเจหวีตามสั่งอันนี้มิจฉาชีพ
อืม
แล้วก็หวีไฮโซ ซึ่งจะมีลูกจะปูลม
อืม อืม
ปูลมก็จะตามกันไป และพี่หวานวันนี้จะมี2หวานเป็นฝาแฝดหวานแรกก็คือหวานชื่อหวานเหมือนกันนะหวานแรกคือหวานแอร์โฮสเตสหวานที่หวานแอร์โฮสเตสเนี่ยเขาจะมี
อืม อืม
character ประมาณว่าอองอองทำงานมานานแล้วหวานที่สองเนี่ยจะขี้แอลผู้ชายลงมาทำงานตามออฟฟิศ
อืม
หวานมีน้องชื่อว่าโมนาลิเซีย ซึ่งโมนาลิเซียเนี่ยเป็นแฟนกับปูลม
อืม
โมนาลิเซียคือลูกทูต
อืม
แต่จริงๆลูกบุญธรรมยังไม่รู้ตัวถูกเลี้ยงมาเนี่ยให้อยู่ในความรักคิดว่าตัวเองสวยเขาบีบมาเลยนะต้องสวยต้องคาดหวังด้วยทุกคนด้วยความหวังดีต้องตัวเองเป็นคนสวยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไม่รู้ตัวเองว่าเขาเป็นใครแล้วคนสุดท้ายเส้นจัง
เออ อืม เออ
เนี่ยเขาคิดว่าเขาเป็นดาราดังเป็นดาราเด็กคนนี้มีความอองนะคะมีความน่ารักน่าหยอกแต่เขาเป็นเพื่อนทุกคน
อืม เออ ที่พูดมาทั้งหมดอะถ้าไม่บ้าก็ทำไม่ได้อะ
เมื่อกี้ตอนผมแดงเอ้ยโอ๊ยขอโทษ เมื่อกี้ตอนผมม่วง เส้นจังอะเอามันไม่อยู่นะเด็กคนนี้เป็น character ที่เอาอยู่ยากกว่า
มีวิธีเดียวที่เอาเส้นจังอยู่
คือ
เอาธูปจี้
ทุก <laughs> จ้ะ
เป็นว่าฝากแฟนๆเลยค่ะติดตาม
ติดตามนะคะเบื้องต้นเลยติดตามละครกระเทยธรรม
เออจำชื่อละครตัวเองไม่ได้ละล่าสุด
แล้วก็ ฝาก MV ที่กำลังจะเกิดขึ้นชื่อรักสลายผู้ชายเรียกแม่แล้วก็เฮ้ย I OK มาดูว่าใครจะร้องนะคะฝากด้วย
เออ ค่ะก็ฝากละครกะเทยธรรมด้วยนะคะก็สุดท้ายแล้วว่าอยากฝากพี่สื่อทุกคนเลยนะคะเอ็นดูละครกะเทยธรรมแล้วก็กระเทยน้อยๆสองคนนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณที่แชร์ขอบคุณที่ทำข่าวให้หนูนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อะไรนะคะ หนูต้องจ่ายตังค์ไหมหรือว่ายังไง
5 ล้าน มีดีลเดี๋ยวคุยกันตั้ง
อ่า
ได้ใช่ไหม
อ่า
ได้เดี๋ยวคุยลับๆ
ค่ะพี่หนุ่มว่าไงคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ